สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้บลูพามาชมบรรยากาศงานแต่งแบบ vow ceremony หรือลำดับพิธีในการแลกแหวนแทนใจปฏิญาณรักคู่บ่าวสาวค่ะ พิธีนี้เราได้รับค่านิยมมาจากชาวตะวันตกค่ะ เป็นลำดับพิธีงานแต่งที่อบอุ่นมากๆ พิธีรีตองไม่ต้องเยอะแต่แฝงไปด้วยโมเมนต์ที่น่ารักของคู่บ่าวสาวค่ะ โดยในลำดับพิธี vow นั้นหลักๆ ก็คือ การแลกแหวนแทนใจการปฏิญาณรักคู่บ่าวสาว โดยจะมีผู้ประกอบพิธีค่ะที่เรียกกันว่า
สาวทั้งสองท่านค่ะ
นายพิธีพิธีกรหรือว่า wedding celebrant นั่นเองค่ะโดยในลำดับพิธีนี้ก็จะมีพิธีที่ไม่เยอะไม่กินเวลาแต่ได้โมเมนต์ที่อบอุ่นค่ะ
ตอนนี้ที่ทั้งสองได้มา ยืนอยู่ณ งานแห่งนี้
โดยจะเริ่มต้นจากการแลกเปลี่ยนคำมั่นสัญญา การแลกแหวนแทนใจค่ะการที่ให้เพื่อนๆรวมถึงครอบครัวได้กล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวและก็จะมีโมเมนต์ที่สุดแสนประทับใจ
หนูตอบได้โดยไม่ลังเลเลยค่ะ ว่าเขาให้ฉันเป็น priority แรกเสมอ
นั่นคือโมเมนต์ในการ first kiss ค่ะ และก็มีพิธีในการตัดเค้กโยนช่อดอกไม้เหมือนลำดับพิธีทั่วไป ซึ่งพิธีนี้น่าอบอุ่นมากและวันนี้บลูอยู่กันที่ The Athenee บางกอกไปดูภาพบรรยากาศงานแต่งของคุณเอก และก็คุณปรามเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้ที่ให้บลูได้ดูแล ของเจ้าบ่าวด้วยค่ะ แก้วค่ะ อึบนี่ค่ะ Two, one, let's go และผู้โชคดีที่ได้รับช่อดอกไม้